อุ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว CARO CRANK เนี่ย ไอ้สวยได้ไหม
กำลังเล่นไปเรื่อย เล่นไปเรื่อยเรื่อย
โอ้โห กระสูบนี่ว่ะ
ฮะ
กระสูบอ่ะแล้วมันมีชะโดตามมาด้วย
อะไร เฮ้ย
สวยเลย ถ่ายทันไหม เปิดซิงฮะ
ใหญ่นะ
ไม่อยากช้อนที่โดนเบ็ด เดี๋ยวแกะยาก
เฮ้ย
ไม่หลุดหรอก
ต่อเลย
ไม่หลุดหรอก เนี่ย
ใหญ่ เนี่ย
ไซส์สวยเลยหลุดพอดีเลยทุกคน พอแล้วหยุดดิ้น วันนี้เราตีจิบ
โดไม่จะถึง
ชะโด กระสูบขึ้นพอดี เราคิดว่าเป็นชะโดนี่แหละ CARO CRANK ครับเป็นเหยื่อ เรามา test กันวันนี้ฮะ เป็น CARO CRANK เราเอามา test กันวันนี้ ตัวนี้เป็นตัว test ครับสีทำมาเอง เดี๋ยวตัวจริงจะ ให้ดูอีกทีฮะ กระสูบ โอเคครับ ไซโล กระสูบ ไซสวยเลยทีเดียว อุ้ยไปแล้ว